สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรวันนี้ข้าวฟ่างมังกรน้อยพามาดูแปลงนาของพี่นุกูลนะครับ อยู่ที่ คลองหลวงนะครับ เดี๋ยวผมจะสลับกล้องให้ดูนะครับ นี่นะครับพี่น้องแปลงนาของพี่นุกูลนะครับ ที่ผมติดตาม แปลงนาของพี่นุกูลให้ พี่น้องได้ชมกันนะครับ นี่พันกข95ดกเจ้าพระยานะครับ ออกรวงหมดแล้วครับพี่น้อง นี่ เป็นไงครับพี่น้องโอ้โหดูรวงครับ นี่ครับรวงยาว ออกสุดรวงนะครับ นี่แปลงนาของ พี่นุกูล แปลงนี้ก็ได้ทำการหมักเทนเดอร์นะครับย่อยสลายตอซังฟางข้าวนะครับ แล้วก็ได้หว่านข้าวกขดกเจ้าพระยา95นี่เองนะครับ หลังจากนั้นก็ได้ อายุครบก็ได้ หว่านเลดลาวานะครับแร่ภูเขาไฟนั่นเองนะครับ หว่านเสร็จก็ได้ทำการฉีดกิ่งทองครับ นาโนเอนไซม์ครับตัวนี้ช่วยในเรื่อง เขียวใบตั้งนะครับ ช่วยในการผสมเกสรนะครับแล้วก็ช่วย ในเรื่องเพิ่มแป้งเพิ่มน้ำหนักนะครับ ขวดเดียวกิ่งทองเอาอยู่นะครับ ช่วยเรื่อง แมลงรบกวน แปลงนาด้วยนะครับตัวกิ่งทอง แล้วใช้คู่กับตัว Time Speed นะครับ จะเห็นผลได้ 100% เลยนะครับ ตัว Time Speed ใช้คู่กับ ไม่ว่าจะเป็น ฮอร์โมน ทางใบปุ๋ยเคมี ยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้า ตัว Time Speed ใช้คู่ได้หมดเลยนะครับ ทำให้ตัวยานั้นๆออกฤทธิ์ 100% นะครับพี่น้องครับ นี่ครับดูครับ ที่เดิมนะครับ นี่มีต้นมะพร้าวครับ เป็นไงครับพี่น้องข้าวของพี่นุกูล โอ้โห สุดยอดนะครับ ใบธงเขียว ใบตั้งครับ ใบกวดเลย นี่ครับใบธงสะอาดข้าวสมบูรณ์มากครับพี่น้องครับ ดูนะครับ นี่ เป็นไงครับ เจ้าของนาไม่อยู่ครับ ผมก็เลยมา ถ่ายเองไม่ได้สัมภาษณ์เจ้าของนาเลยนะครับพี่นุกูลติดภารกิจ ทำงาน ยังไม่เลิกงานนะครับ เดี๋ยวติดตามวันเกี่ยวข้าวอีกทีนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามช่องข้าวฟ่างมังกรน้อยนะครับ ที่กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้นะครับขอบคุณครับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ